สวัสดีค่ะนักเรียนป .3 ที่รักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูมาลีอีกแล้วนะคะ คุณครูมาลีสอนวิชาภาษาไทยวันนี้ ตามตารางสอนภาษาพาทีค่ะ ไปดูเรียนรู้จากคลิปนี้เลยนะคะ หนังสือ ดูแล้วเนาะสองเล่มนี้ ไปบทที่ 4 เรื่องอาหารดีชีวีมีสุข นะภาษาพาทีนะคะ ไปอธิบายเพิ่มเติมความรู้ โดยคุณครูมาลีตั้งทางธรรมวิสุทธิใจวิทยาของเรา ค่ะ การผันวรรณยุกต์นะ ไปที่หน้า 57 นักเรียนเปิดหน้า 57 การผันวรรณยุกต์ การผันวรรณยุกต์เป็นหลักภาษานะคะ จริงๆแล้วต้องเป็นครูแป้งสอน แต่ว่าในหนังสือมันมีคุณครูก็จะแค่สอนให้ เรียนรู้ตามหนังสือนี่แหละค่ะ มาอ่านพร้อมคุณครูนะคะ การผันวรรณยุกต์ อักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำ รวมเรียกว่าอักษรสามหมู่ เรียนมาตั้งแต่ป.1 ป.2 แล้วเนี่ย นั้นถ้าเข้าใจและจำได้ ก็จะผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง อักษรกลาง ได้แก่ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง <laughs> ที่เราท่องกันนะคะ นะอาไมกอไก่จอจาน ราชดาตปตาก ตอเตาดอเด็กตอเตาบอใบไม้ปอปลาออ่าง อันนี้ผันได้5เสียงนะคะ ทำไมน่ะอ๋อเขาผันได้5เสียง นะคะ อักษรกลางเรียนจำผันได้ทั้งหมด5เสียง เสียงก็คือ เสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวา เสียงทั้งหมดของเรา มี5เสียงนะคะ ทั้งหมดนี้เลยสามัญไม่มีรูปเนาะเสียงเอกก็ไม่เอกโทก็ไม่โทตรีก็ไม่ตรีจัตวา ก็ เลขบวก โดยมีรูปวรรณยุกต์กับเสียงตรงกัน นะรูปตัวนี้ไม่มีรูปเสียงสามัญ นี่รูปไม่เอกกับเสียงเอกเหมือนกันรูปกับเสียงตรงกันลักษณะแบบนี้นะ อันนี้เสียงเอก ก็ไม่เอกอันนี้เสียงโทก็ไม่โทอันนี้เสียงตรีก็ไม่ตรีและอันนี้ เสียงจัตวาก็จะเป็นไม้จัตวา กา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 อย่างนี้นะคะเป็นอักษรกลางเขาจะผันได้5เสียง ต่อไป อักษรสูง อักษรสูงได้แก่ ขอไข่ ขอขวดชอฉิงทอฐานทอถุงผอพึ่งฝอฝาสอสาลาสอฤาษีสอเสือหอหีบ อักษรสูงมี11ตัว ผันได้3เสียง อันนี้ผันไม่หมดนะผันได้แค่3เสียงเองคือเสียงเอกเสียงโทและเสียงจัตวา เช่น ขาข้าขา ทีนี้ตัวขาเนี่ยเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงกับรูปเริ่มไม่ตรงกันแล้วนะ นี่ เขาบอกว่าเป็นเสียงจัตวา แต่ ไม่มีรูปวรรณยุกต์จริงๆไม่มีรูปวรรณยุกต์ก็ต้องเป็นเสียงสามัญเนาะแต่ไม่ใช่ถ้าเป็นอักษรสูง ก็จะเป็นเสียงจัตวานะคะ อันนี้ต้องจำเนาะ อักษรต่ำ อักษรต่ำมี24ตัวนะคะได้แก่ คอควาย คอคน ระฆังงองูชอช้างซอโซ่ชอเชยยอหญิงพนังมณโฑทอผู้เฒ่านอนีนพฐานทอทงนอหนูพอพานพอฟันพอเผามอม้ายอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนลอจุลาและหอนคู่ นะ ผันได้3เสียงเหมือนกัน คือ เสียงสามัญเสียงโท และเสียงตรี อักษรสูงผันได้3เสียงคือเสียงเอกเสียงโทและเสียงจัตวานี่ไม่เหมือนกันนะอันนี้เสียงสามัญเสียงโทและเสียงตรี แต่วรรณยุกต์กับเสียงไม่ตรงกันเลย นะคะดูค่ะ คาค่าขา คาเป็นเสียงสามัญ ตรงนะ คาขาค่า ค่าเป็นเสียงโท แต่รูปวรรณยุกต์ วรรณยุกต์เอก ค้าขาคาค่าค้า อันนี้เป็นเสียงตรี ค้านี่เป็นเสียงตรี นะคะไม่เป็นเสียงตรี แต่เป็นรูป วรรณยุกต์โทโอ้ยอันนี้สับสนมากนักเรียนต้องจำเอานะคะ นี่การผัน เทียบเสียงอักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำผันได้ดังนี้ไหนเขาบอกอักษรกลางนี่เราได้หมดเลย5เสียง สามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวา อักษรสูงเราจะผันได้แค่3เสียงคือเสียงเอกเสียงโทเสียงจัตวาส่วนอักษรต่ำผันได้3เสียงคือเสียงสามัญเสียงโทและเสียงตรี อันนี้รูป กับเสียงไม่เหมือนกันเลยอันนี้พอ ครูอยากให้เรียนไปดู วิดีโอของคุณครูดีกว่าเนาะ วิดีโอของคุณครู เราจะได้ดู อยู่ไหนเนาะรอแป๊บนะคะ ไปเลย
สวัสดีครับน้องๆ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้รู้เกี่ยวกับอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำ เรามาทบทวนกันนะครับ ว่ามีพยัญชนะอะไรบ้าง เริ่มจากอักษรกลาง พยัญชนะที่เป็นอักษรกลางคือกอไก่ จอจาน ดอชดา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ต่อมาเป็นอักษรสูงนะครับ ส่วนพยัญชนะที่เป็นอักษรสูงนั้นได้แก่ ขอไข่ ขอกวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง หอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ และปิดท้ายด้วยอักษรต่ำ พยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำประกอบด้วย คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอทง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูก ทบทวนอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำแล้ว เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่า อักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำ มีวิธีการผันอย่างไร เริ่มจากการผันอักษรกลางกันก่อนนะครับ จากภาพน้องๆบอกได้ไหมครับว่าคือภาพอะไร นี่เป็นภาพของนกกา คำว่า กา หมายถึง ชื่อนกชนิดหนึ่ง ตัวสีดำ ร้องกา กา เรามาดูกันนะครับว่าคำว่ากาจะผันอย่างไร คำว่ากา ผันได้เป็น กา กา ก้า กา กา คนเก่งช่วยบอกอีกทีสิครับว่าอักษรกลางผันได้กี่เสียงและเสียงอะไรบ้าง
ผันได้5เสียง เสียงสามัญเอก
เฉลยนะครับ
ตวา
อักษรกลางผันได้5เสียง คือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา เช่น กา กา ก้า กา กา ต่อมาเรามาดูการผันอักษรสูงกันบ้างนะครับ คนเก่งลองบอกทีสิครับว่าภาพที่เห็นคือภาพอะไร ใช่แล้วครับ ภาพที่น้องๆเห็นคือภาพขา คำว่าขา หมายถึงอวัยวะตั้งแต่ตะโพกถึงข้อเท้าสำหรับยันกายและเดิน เรามาผันคำว่าขาพร้อมๆกันนะครับ คำว่า ขา ผันได้เป็น ขา ข้า ขา น้องๆลองบอกอีกทีสิครับ ว่าอักษรสูงผันได้กี่เสียง และมีเสียงอะไรบ้างเอ่ย มาดูเลยนะครับ ว่าตอบถูกกันหรือเปล่า เริ่มที่อักษรสูงผันได้3เสียงคือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา เช่น ขา ข้า ขา คำว่าขา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ มาถึงอักษรต่ำกันบ้างนะครับ คนเก่งช่วยบอกทีสิครับ ว่าภาพนี้เป็นภาพอะไร ถูกต้องแล้วครับ ภาพนี้เป็นภาพของพ่อค้า คำว่าค้า หมายถึง ซื้อขายสินค้าหรือบริการ เรามาดูกันนะครับ ว่าคำว่าค้าจะผันได้อย่างไร คำว่าค้า ผันได้เป็น คา ค่า ค้า น้องๆบอกทีสิครับว่าอักษรต่ำผันได้กี่เสียงและมีเสียงอะไรบ้าง อักษรต่ำผันได้3เสียงคือเสียงสามัญเสียงโทและเสียงตรี อักษรต่ำนั้นเมื่อเราผันด้วยวรรณยุกต์เอกจะออกเสียงโท และถ้าผันด้วยวรรณยุกต์โทจะออกเสียงตรีเช่นคา ค่า ค้า จากตัวอย่างจะเห็นว่าคำว่าค่าเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอกดังนั้นจะออกเสียงโท ส่วนคำว่าค้าเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โทดังนั้นจะออกเสียงตรี น้องๆรู้ถึงการผันเทียบเสียงอักษรกลางอักษรสูงและอักษรต่ำของคำที่ไม่มีตัวสะกดแล้ว เรา
จบไปแล้วนะคะ จบไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเข้าคลิปของคุณครูต่อเนาะคะ เอาอันนี้ดีกว่า ไปต่อ ไปต่อไปต่อนะคะ เรามาสรุปกันดีกว่าเนาะจากคลิปวิดีโอที่นักเรียนดูไป อักษรกลางนะ อักษรกลางเขาผันได้5เสียง นะคะ เสียง สามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา ผันนะคะ กา กา ก้า กา กา อันนี้เป็นอักษรกลาง เสียงกับวรรณยุกต์ตรงกัน เสียงกับรูปตรงกันนะคะ เสียงกับรูป เสียงกับรูปตรงกัน อันนี้เสียงเอก รูปก็รูปไม่เอก เสียงโทก็ไม่โท ต่อนะคะ ไปต่อที่อักษรสูงบ้าง อักษรสูงผันได้3เสียง คือเสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา นะ เสียงเอก เสียงโท รูปกับเสียงตรงกันนะคะ แต่มีอยู่เสียงจัตวาไม่ตรงนะคะ เสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์มันน่าจะเป็นสามัญ นี่น่าเป็นรูปของสามัญแต่กลายเป็นเสียงจัตวา ถ้าเขาเป็นอักษรสูงนักเรียนเข้าใจไหมเอ่ยนะคะ รูปกับเสียงไม่ตรงกัน อักษรสูง เสียงจัตวาตัวเดียวค่ะ นอกนั้นก็จะตรงกันนะ ต่ออักษรต่ำ อักษรต่ำบ้าง อักษรต่ำผันได้3เสียง เสียงสามัญเสียงโทและเสียงตรี รูปกับเสียงจะไม่ตรงกันนะคะ เสียงโท ผันวรรณยุกต์เอกจะได้เสียงโทนะถ้ามีรูปเป็นวรรณยุกต์เอกแต่เสียงจะกลายเป็นเสียงโท ถ้ารูปเป็นวรรณยุกต์โทเสียงจะกลายเป็นเสียงตรี นะคะขาค่าขา นะ ไปต่อ ไปกันบ้านของเราแล้วค่ะ การบ้านไปที่ทักษะหน้าที่39เรียนดูคะ หน้า39ผันวรรณยุกต์คำที่กำหนดให้และเติมลงในช่องว่างตามเสียงวรรณยุกต์นั้นๆนักเรียนเรียนมาแล้ว นักเรียนช่วยคุณครูหน่อยค่ะอันนี้เป็น คำ นะให้นักเรียนทำและหาดูว่าอักษรอะไรบ้างเนี่ยอักษรสูงกลางต่ำอะไรนะแล้วผันได้กี่เสียง นี่ตามตัวอย่างเขาเลยค่ะเนี่ย นะคะตัวอย่างเขามีนะคะ ทำตามตัวอย่างเขาเลยนะ ไป หมดยังเอ่ย bye bye แล้วนี่สาวงามนี่มา bye bye แล้วเพราะฉะนั้นส่งงานคุณครูมาลีวันนี้ให้หน้าเดียว S456 Z G N S Z บอกเลขที่บอกชื่อเลขที่ด้วยนะคะ อาทิตย์หน้า เราจะสอบเนาะนะเตรียมตัวด้วยส่งลิงก์ให้นะ คลิปนี้QR code ครูยังไม่มาเลย QR code ของคุณครู คลิปนี้คงจบลงแค่นี้นะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย